สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสลับจากบัญชี ส่วนตัวเป็นบัญชีของธุรกิจใน โปรแกรมของ TikTok นะครับ บางทีเราไม่เข้าใจนะครับว่าว่าจะทำการสลับยังไงขั้นตอนแรกเราไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วโปรไฟล์ด้านขวามือล่างนะ อันนี้ของ iPhone นะ แล้วก็ไปตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะ เราเข้าไปที่ บัญชีครับผม เรากดเข้าไปที่บัญชีนะอ่าพอกดไปที่บัญชีเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปเห็นคำว่า สลับไปเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ อันนี้ผมผมสลับจากไอ้บัญชีธุรกิจกลับมาเป็นบัญชีส่วนตัวแล้วนะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกดให้คำว่า ถัดไปนะครับ แล้วก็ไปตอบตกลง ถ้าใครอยากจะจากบัญชีส่วนตัวเป็นธุรกิจนะ ส่วนถ้าใครอยากเป็นธุรกิจแล้วกลับมาเป็นส่วนตัว ก็สามารถกดกลับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร บางทีไอ้บัญชีธุรกิจเนี่ยมันจะห้ามพวกเสียงต่างๆที่ที่เราเอาเข้าไปในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ สลับกลับไปกลับมาครับผม